ขึ้นไป
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ ก๊อต มิวสิกแบนด์
แค่ใหม่ก็มา
พามาเบิ่ง
นั่งก็
เชฟตาเด็กสมบูรณ์ครับ
ไป
เอ็นไฟถอดปลอก ขนาดสี่ขีด
บ่ขึ้นก็แตก รวมปอกก็ประมาณห้า
อพอลโลสิบเอ็ดเท่ากับจูดไปแล้วครับแตกอะ นี่เฮ็ดไปแล้วครับมาวันนี้มาพันยาง จูดมาแรงครับถ้าเบิ่งมาแรงครับเบิ่งมาแรง
ขึ้นมาขึ้นแหน่ ตัวสำคัญคือมันสิเอาเหล็กออกบ่ได้
เฮ้ยครีมล็อกมีอยู่ มาแรงน่าจะนอนตรงต้นนะ งับไปเรื่อยๆ
กูตัวนี้กูก็สิกู้ให้แม่นี่ เสีย กูสิจูดให้หันหลังกูมึงก็มาเฮ็ด
เล็กๆบ่เฮ็ด เฮ็ดแต่ใหญ่ใหญ่
เมื่อคืนว่าจะลงไปอยู่เลยพี่พอได้ยินเสียงระเบิดโอ้สงสัยทำลายแล้วก็เลยบ่ลงไป
พอข้อยเบิ่งเรียนข้อยว่าข้อยสิไปแล้วทีแรกข้อยย้านเฮ็ดถูกร้าย
เฮ้ยคนลงไปหลายอยู่ได้บ้านเฮาเมื่อคืน
ข้อยก็เลยบ่ลง
มันสิได้ออกข่าวอยู่บ่
ดังอีกแล้วเนาะฝ่ายบ้านเรา
ตอนหนึ่งดังไอเอ็ม
มันก็ขีดเด็ก
อันนี้ดังระเบิด
ขีดมันอยู่ไส พ่อมึงก็ว่าก็ขีดอยู่ไสก็คือบ่ถือมาให้กู
เบิ่งในอุปกรณ์การเฮ็ดโอ้ยางห่อหนึ่ง โอ้ซื้อยี่ห้อนี้มาให้หยังมันบ่ดีตัวนี้
ยางเพิ่นข้อยลักมาเฮ็ด
ยางผู้ใด
ยางแม่ข้อยซื้อมา
อีแบบ มันเหนียวอยู่บ่ แบบเราซื้อมาเที่ยวก่อนน่ะมาตานั่นแหม ตาไอ้ตาลูกลูกบักส้มอะ เหนียวอยู่นี่หว่าจุเลย ขาดง่ายบ่ไอ้ขาดแล้วเด้นั่น
ง่าย ขาดแล้วสิ
เนื้อ พันยางครับมันพันยางจูนแมลง
อาเฮ็ดต้องทันบุ เฮ็ดบั้งน้อย ไปเลาะบั้งน้อยจูดลองมือก่อน คันบั้งน้อยผ่านบั้งใหญ่ก็สิ โอเค
มีขาตั้งกล้องไว้เอาตั้งไว้ ถ่ายตลอดทุกขั้นตอน แต่มันมีความมันก็มีความตัดไว้ก่อนล่ะ <laughs>
แบบบ่ต้องตัดเลย
ผมมาเชิญไปซะก่อนครับเดี๋ยวมาเบิ่งตอนเสร็จสมบูรณ์